จะบอกว่าอันนี้คือเนื้อเขาแบบละเอียดมากแล้วก็หอมมาก อันนี้คือเราแบบใช้จริงๆแล้วมันก็จะหมดแล้วนะคะทุกคน
แล้วก็ทุกชิ้นที่เรามาพูดในวันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะทุกคน
สิ่งที่เราชอบอย่างหนึ่งเลยคือเนื้อเขาจะเป็นครีมๆนะคะ ก็จะมีความแบบชุ่มชื้นขึ้นมาหน่อยประมาณนี้นะ คือแบบอันเนี้ยเราชอบแล้วก็ใช้มาตลอดจริงๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปที่โอ้โหมีคนขอกันเข้ามาแบบเยอะมากๆเหมือนกันนะคะก็คือการกำจัดขนรักแร้พี่เวียมีวิธีการกำจัดขนรักแร้ยังไงบ้างคะวิธีการกำจัดขนรักแร้ของเวียนะคะก็คือจะเป็นการเลเซอร์ออกนั่นเองค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเลเซอร์ด้วยกันด้วยนะคะว่าปกติเนี่ยเวียไปเลเซอร์ที่ไหนยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะฮัลโหลทุกคนก็วันนี้นะคะเราแวะมาทำเลเซอร์กันนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามาทำเลเซอร์แล้วมันเห็นผลดีหรือไม่ดียังไงนะคะเพราะว่าก็มีคนถามเข้ามาว่าแบบปกติพี่เลเซอร์ที่ไหนคะหรือว่าแบบมีวิธีการกำจัดขนรักแร้ยังไงเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยไปดูพร้อมกันเลยนะคะหลังจากที่เราทำเลเซอร์เสร็จนะคะเวียก็อยากจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งทาโรลออนหรือว่าฉีดสเปรย์นะคะเว้นประมาณสักสองวันเนี้ยแล้วก็ค่อยใช้โรลออนหรือว่าสเปรย์ได้นั่นเองค่ะเครื่องที่เวียไปทำเลเซอร์ในวันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องระบบ long pulse เอ็น ดี แยก นั่นเองคือเครื่องนี้เนี่ยเขาจะสามารถทำลายพวกขนให้ถึงรากถึงโคนเลยนะคะแล้วก็จะมีคนถามกันเข้ามาว่าพี่เวียขาการเลเซอร์แบบไปเลเซอร์ที่คลินิกแล้วก็ใช้เครื่องตัวนี้กับการที่ใช้แบบเครื่อง ไอ พี แอล ทั่วไปเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะคือการที่ใช้เครื่องระบบ long pulse เอ็น ดี แยก ในการเลเซอร์ขนรักแร้ของเราเนี่ยมันก็จะสามารถแบบถึงรากถึงโคนได้มากกว่าแล้วก็ไม่ทำให้ก่อให้เกิดขนคุดด้วยนะคะบางทีการใช้เครื่อง ไอ พี แอล อย่างเงี้ยมันก็จะแบบทำลายได้ไม่ถึงรากถึงโคนใช่ไหมมันก็จะเกิดขนคุดได้ที่เวียเลือกไปเลเซอร์ที่กังนัมเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราเห็นรีวิวเยอะมากคือมีคนรีวิวว่าแบบเฮ้ยไปลองได้นะคะแล้วก็ครั้งแรกที่เราไปลองเนี่ยคือเราไปลองฟรีนะคะทุกคนคือเราสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ของเขาไปได้นะคะแล้วก็จะฟรีทดลองการเลเซอร์หนึ่งครั้งเลยนะคะไปลองกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่แบบอยากลองว่าเฮ้ยมันดียังไงนะเราก็จบไปใน part ของการกำจัดขนรักแร้แล้วนะคะก็คือเวียจะเน้นเป็นการเลเซอร์นะคะทุกคนอันนี้คือเป็นการที่เห็นผลดีที่สุดเราก็ไม่ทำให้รักแร้ของเราเป็นหนังไก่และไม่เกิดขนคุดด้วยนั่นเองค่ะต่อมาเรามาพูดถึง item ที่ช่วยให้รักแร้ของเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสแล้วก็ช่วยกัน scrub ต่างๆว่าเวียมีวิธีการดูแลทั้งหมดเนี่ยยังไงบ้างนะคะแล้วก็ทุกชิ้นที่เรามาพูดในวันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะทุกคนพูดอีกรอบว่าไม่มีสปอนเซอร์นะคะเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะเราจะทำความสะอาดรักแร้ของเราด้วย cleansing water ค่ะและคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่เวียคะ cleansing water มันเป็นแบบเช็ดหน้าไม่ใช่เหรอคะใช่ค่ะหลังจากที่เราเช็ดหน้าเสร็จอะไรเงี้ยนะคะแผ่นสุดท้ายอะไรเงี้ยที่มันจะแบบมีความขาวๆอยู่เราก็จะมาถูบริเวณรักแร้หรือว่าพวกซอกคอพวกนี้ด้วยนะคะทุกคนมันก็จะเป็นการทำความสะอาดให้แบบสะอาดมากขึ้นนั่นเอง แล้วต่อมานะคะเราก็จะใช้เป็นสครับจะบอกว่าอันนี้คือเนื้อเขาแบบละเอียดมากแล้วก็หอมมากอันนี้คือเราได้ใช้ไปแล้วนะคะเวียจะชอบขัดตรงบริเวณรักแร้คือเวียก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องทำความสะอาดหรือว่าขัดสครับมันรุนแรงมากนะคะแต่ว่าอย่างตัวเนี้ยจะเป็นสครับที่อ่อนโยนแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นผิวนุ่มแบบดีมากเราก็เลยจะชอบเอามาขัดตรงรักแร้นะคะให้มันแบบมีความสะอาดมีความนุ่มมีความอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าอะไรที่มันเสียดสีเกินไปหรือว่าแบบมีความรุนแรงเกินไปกับน้องรักแร้ของเราเนี่ยมันก็จะเกิดความคล้ำอะไรอย่างงี้ได้ง่ายเหมือนกันนะคะคือน้องเขาค่อนข้างแบบบอบบางอ่อนโยนมากๆแล้วก็ต้องมีวิธีการดูแลที่ค่อนข้างอ่อนโยนมากๆเหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็จะใช้เป็นตัวนี้ในการสครับน้องนะคะแล้วก็จะเป็นสิ่งที่เราใช้กับพวกการบำรุงการทำให้รักแร้ของเราเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นนะคะก็จะมีตัว Dr.pong อันนี้นะคะแล้วก็ของกังนัมตัวนี้เหมือนกัน Dr.pong ตัวนี้ขอพูดก่อนคือเนื้อจะเป็นแบบเซรั่มเซรั่มมันค่อนข้างใช้ง่ายๆนะคะพอหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะถูๆๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ทาใต้วงแขนของเราเลยทันทีประมาณเนี่ยตอนที่แบบตัวเรากำลังหมาดๆอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวก็จะทาใต้วงแขนทาแขนอะไรประมาณนี้มันก็จะทำให้กระจ่างใสมากขึ้นนะคะอันนี้คือเราใช้จนหมดแล้วทุกคนเห็นไหมมันแบบมันแทบแบบไม่เหลือแล้วว่ามันแบบนิดเดียวจริงๆนะคะนี่ให้ทุกคนดูยังไงว่าอันเนี้ยคือเราแบบใช้จริงๆแล้วมันก็จะหมดแล้วนะคะทุกคน work มากมันทำให้แบบใต้วงแขนเรากระจ่างใสมากขึ้นแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นตัวกังนัมอันนี้อันนี้เนี่ยสิ่งที่เราชอบอย่างหนึ่งเลยคือเนื้อเขาจะเป็นครีมครีมนะคะก็จะมีความแบบชุ่มชื้นขึ้นมาหน่อยประมาณนี้นะแต่ว่าไม่หนักผิวเลยก็คือเราสามารถแบบทาไปใต้วงแขนอะไรเงี้ยส่วนมากเราก็จะทาก่อนนอนหรือว่าช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเออเราว่างๆก็สามารถแบบหยิบขึ้นมาทาได้นะคะตามศอกอะไรเงี้ยคือได้หมดเลยนะสำหรับครีมที่ช่วยให้รักแร้กระจ่างใสแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นเนี่ยก็จะเป็นซองตัวนี้นะคะที่แบบเราใช้หมดจริงๆแล้วก็ไม่มีสปอนเซอร์นะคะอันนี้คือชอบเองแล้วก็หยิบมาใช้เองนะคะส่วนสครับก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการดูแลรักแร้ของเราทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่การกำจัดขนการดูแลการบำรุงการสครับนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะอย่างวิธีกำจัดขนนะคะโยก็จะเลือกเป็นการเลเซอร์นะคะอันนี้ก็จะไปเลเซอร์ที่กังนัมคลินิกนะคะคือราคาเขาไม่แพงแล้วก็เลเซอร์แบบดีมากคือเขาใช้เครื่องแบบมีคุณภาพนะคะผ่านอย.ประเทศไทยแล้วก็อเมริกาด้วยมันก็เลยแบบน่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็เรื่องการกำจัดขนเนี่ยก็คือต้องไว้ใจกังนัมอยู่แล้วนะคะต่อมาที่สครับก็จะเป็นตัวของ Ra Potion ตัวนี้คืออันนี้เป็นของพี่อูนไดมอนด์เกรนแบบเนื้อละเอียดเนื้อดีแล้วก็หอมนะคะและที่สำคัญเนี่ยอ่อนโยนด้วยนะคะมันไม่ได้แบบทำร้ายผิวเราเกินไปมันเป็นการบำรุงเข้าไปด้วยนั่นเองค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการดูแลน้องจักรแร้ของเรานะคะหวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็สามารถไปซื้อตามได้ทุกชิ้นเลยทุกคนคือแบบอันเนี้ยเราชอบแล้วก็ใช้มาตลอดจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เหมือนเดิมนะคะวันนี้เราก็มาแนะนำวิธีการดูแลน้องรักแร้ของเราทั้งหมดแล้วจริงๆก็คือมีแค่นี้จริงๆนะคะไปเลเซอร์ก็ประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ลาไปอีกรอบค่ะบ๊ายบายค่ะ